เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมศาสตรา ศรีปาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดสงขลาเด็กหาดใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติครับวันนี้ผมก็ได้เสนอญัตติ เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาการดำเนิน การโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและก็อันดามันหรือว่าโครงการแลนด์บริดจ์ครับ เมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิก จากพรรคภูมิใจไทยก็ได้อภิปรายไปเยอะพอสมควรมีรายละเอียดเยอะแล้วพอสมควรนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาเสริม จากผู้อภิปรายสักครู่นี้ครับในเรื่องของว่า เมื่อเราทำแลนด์บริดจ์เนี่ย เราจะได้อะไร เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่เปิดสภามาไม่ว่าจะเป็นการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นการหารือหรือเป็นการ ยื่นญัตติตั้งกรรมาธิการวิสามัญในครั้งนี้ก็พูดไปเยอะพอสมควรแล้วครับ แลนด์บริดจ์ดีมากครับ ต้องขอพูดแบบนี้ การเชื่อมสองฝั่งระหว่างอ่าวไทยและก็อันดามันเนี่ย มันเป็นการเชื่อมโยงนะครับตั้งแต่จีน นะครับจีน ลงมาข้างล่างผ่านระนองชุมพรและเราก็มาออกจากอ่าวไทยไปอันดามัน ก็จะออกไปทางตะวันออกกลางได้ นะครับไปจนถึงไปยุโรปก็ได้เพราะฉะนั้นครับเราจะเป็นศูนย์กลางของ Southeast Asia ไม่ใช่เวียดนามอีกต่อไปครับไม่ใช่อินโดนีเซียไม่ใช่สิงคโปร์อีกต่อไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นสามอย่าง โดยอัตโนมัติครับ ประเทศไทยจะกลายเป็น logistic hub ทันที เพราะว่าการขนส่งการคมนาคมก็จะมาผ่านที่ประเทศไทย สองครับเราจะกลายเป็น trade hub มีการซื้อการขาย เกิดขึ้นที่นี่มีการลงทุนเกิดขึ้นที่นี่ และมันจะเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติเลย และเราก็จะกลายเป็น financial hub มีการลงทุนเช่นเหมือนที่ฮ่องกงสิงคโปร์มีสถาบันการเงิน ต่างๆเนี่ย มาที่ประเทศไทย และถ้าเกิดว่าแลนด์บริดจ์เนี่ยไปเชื่อมกับรถไฟทางคู่ รถไฟทางคู่ที่มาจาก จีน ครับรถไฟทางคู่มาจากจีนมาทางลาวเข้าหนองคาย ภาคอีสานครับ ขอแสดงความยินดีครับ เมืองของท่าน บ้านของเราพัฒนาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ลงมา ภาคกลางและไปต่อภาคใต้ เชื่อมกับ อี อี ซี อีก ลงมาวันนี้ รถไฟทางคู่ครับ ลงมาแล้วทำ อี ไอ เอ ถึงสุราษฎร์ธานี เพิ่งผ่านไปแล้วก็จะลงมาที่หาดใหญ่ออกประดังเบซาและมาเลเซีย เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อม นะครับ ตั้งแต่จีนนะครับและอินเดียด้วยกันโอ้โห มันจะขนาดไหนครับประเทศไทยนี่แหละครับคือความเจริญที่ไม่ได้มีแค่กลิ่น จับต้องได้เป็นรูปธรรม ท่านประธานครับ วันนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดอ่าน ในข้อความที่ผมแชร์หรือว่าผมสนับสนุนก็บอกว่าได้สิก็คุณอยู่พรรคลุงตู่ คุณก็เชียร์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  ผมอยากจะบอกงี้ฮะ ผมเชียร์คนที่ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ สร้างความเจริญให้ประเทศไทย ใช่ผมไปเชียร์ใครครับให้ผมไปเชียร์คนขายชาติเหรอ ไม่เชียร์ครับ และผมไม่ได้เชียร์แค่ลุงตู่คนเดียว ผมเชียร์ นะครับ หลายลุงครับลุงตุ๋ยลุงตู่ลุงหนูลุงนิด ผมเชียร์ทุกลุง อ่ะลุงตุ๋ยใครฮะจากพรรครวมไทยสร้างชาติหัวหน้าพรรค วันก่อนเนี่ยก็ไปนะ ที่ชุมพร ไปชุมพรนะกลัวแลนด์บริดจ์ไม่ได้สร้างแกลงไปถึงพื้นที่เลยไปติดตามงาน เนี่ยฮะให้ได้สร้าง ลุงตู่นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ รถไฟทางคู่ก็ได้สร้างระยะทางก็ยาวที่สุดเลยตั้งแต่มีรัฐบาลมา ก็ทำแลนด์บริดจ์ก็ได้ เริ่มศึกษาแล้ว และเดี๋ยวก็ นะครับก็สานต่อกันไป ส่วนลุงหนู รอบที่แล้วก็อยู่กระทรวงคมนาคม ก็ได้ทำงานแล้วเมื่อวันก่อนวันที่สิบแปดตุลาคมที่นิด้าท่านไปพูดบอกว่า โครงการนี้คุ้มค่าน่าลงทุน ต้องรีบทำรอช้าไม่ได้ครับ สุดท้ายลุงนิด ลุงนิดท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินขออภัยที่เอ่ยนาม หนุนเดินหน้าแลนด์บริดจ์ตอนแรกเกือบไปแล้วนะฮะคนเข้าใจผิด นึกว่าจะไม่ได้ทำนึกว่าจะยกเลิก เกือบไปแล้วเพราะว่าคนไทยคนใต้ เขาอยากให้ทำมากเพราะเขารู้ถึงประโยชน์ นะครับแต่สุดท้ายครับ เมื่อวันที่ สิบแปด ท่านก็เดินทางไป ขายโครงการเนี่ยครับให้กับประเทศจีน แล้วก็ขอภาพแผนที่ครับ อ่านี่ไปวาด รูปนะฮะ แบบเร็วๆให้จีนดูว่าเดี๋ยวจะมีการลงทุน ไอ้เส้นทึบๆเนี่ยก็คือชุมพรระนองนะฮะ ย่นระยะเวลาแล้วก็ด้านล่างเนี่ยช่องแคบมะละกาก็ผ่านไป ลดระยะเวลาทั้งสี่วัน ครับแล้วผมถามว่าถ้าไม่มี อี อี ซี เนี่ยจะเอาอะไรไปขายที่จีนนะ ถ้าไม่มีแลนด์บริดจ์เนี่ยจะเอาอะไรไปขายให้ซาอุอ่ะ ถูกไหมครับ เนี่ยฮะ อี อี ซี นี่ล่าสุดนี่ฉางอันออโตโมบิลมาลงทุน เก้าพันแปดร้อย ล้านเพราะเขารู้ว่ามี อี อี ซี และแลนด์บริดจ์นะครับ เกิดอะไรขึ้น เอส อี ซี Southern Economic Corridor ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ซาอุมาลงทุนเกิดอะไรขึ้นครับ โรงกลั่นน้ำมันมา น้ำมันราคาถูกไม่ชอบกันเหรอครับ น้ำมันราคาถูกมีการลงทุน ครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งของประเทศสิงคโปร์เนี่ยผมจะบอกให้ว่า เขามีท่าเรือน้ำลึกครับ ตรงช่องแคบมะละกาเรือหลายแสนลำผ่านที่นั่นเขาก็เอาเงินตรงนี้แหละครับมาพัฒนาประเทศของเขา แต่วันนี้ถ้ามีแลนด์บริดจ์นอกจากเราจะทำงานร่วมกับประเทศสิงคโปร์ได้ ถ้าเรือการขนส่งก็มาที่ประเทศไทยหมดฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเส้นทางแรกใช้เวลาสี่วัน ในการขนส่ง เส้นทางสมมุติว่าเดินทางจากกรุงเทพไปหาดใหญ่แล้วกันบ้านผมเอาง่ายๆใช้เวลาสี่วัน กับอีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวัน ถามว่าจะไปทางไหนครับ ก็ต้องมาทางหนึ่งวัน ก็ต้องมาที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบ ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการตั้งกรรมาธิการ วิสามัญศึกษาครั้งนี้ครับจึงมีความสำคัญมาก ศึกษาแล้ว ถ้ามันดีถ้ามันคุ้ม ถ้ามีใครมาขวางอีก ผมบอกได้เลยครับคนนั้นเนี่ยรับงานมา รับงานมา และเป็น วันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ตั้งกรรมาธิการวิสามัญและเราก็มาถกกัน ในห้องคณะกรรมาธิการนะครับ แลนด์บริดจ์สำหรับผมคือการยกระดับ โครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจของไทยครั้งใหญ่ ไม่ต้องลุ้นครับอยากให้คนไทยรวยไม่ต้องลุ้นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ไม่ต้องลุ้นวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ไม่ต้องซื้อหวยอยากรวยให้สร้างแลนด์บริดจ์ครับ สุดท้ายครับ สุดท้าย ผมก็ อยากจะขอสนับสนุน โครงการนี้ผมอยาก จะให้มีการศึกษา และรีบทำให้เร็วที่สุดเพราะในตารางที่ผมเปิดดูข้อมูลที่ผมเปิดดูเนี่ย วันนี้เมื่อเอ่อเมื่อประมาณวันที่สิบหกตุลาคมถ้าผมไม่ผิดพลาดท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการหารือในที่ประชุมแล้วนะครับ ในคณะรัฐมนตรีเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ให้เร่งสร้างเลย นะครับเอ่อมันก็อยู่ในตารางแล้วก็เร็วกว่าเดิมในในที่ให้มา จนกำหนดเสร็จ นะครับสร้างเดือนหกแปดเสร็จปีเจ็ดสามเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นถ้ามันดีรีบสร้างครับ รีบทำเพื่อประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนครับขอบพระคุณครับ